ฝากถามคุณไอซ์ หนึ่ง ไฮโซนัทเพื่อนในวงในม็อบส้ม มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรบ้าง สอง กลุ่มก่อการร้าย BRN เป็นภัยความมั่นคงของชาติ จริงไหม แล้วทำไมมีสสเข้าไปช่วยเกี่ยวข้อง สาม โตโต้ยกพวกตีกัน แย่งรับเงินบริจาคในม็อบ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง แล้วตรวจสอบเงิน ชี้แจงแล้วหรือยัง สี่ สวอังคณาและนักสิทธิ ควบสองตำแหน่ง งบ แปดร้อย ล้านบาทที่ใช้ช่วยองค์กรต่างประเทศ มันสมควรหรือเปล่า และตรวจสอบโปร่งใสแล้วหรือยัง ห้า มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังจะผลักดันแก้ต่ออีกไหม สรุปง่ายๆ นี่คือประเด็นร้อนทั้งหมดจากม็อบส้ม ทั้งเรื่องเครือข่าย ไฮโซนัท BRN การแย่งเงินบริจาค การใช้งบต่างประเทศ และกฎหมายสำคัญอย่าง หนึ่งร้อยสิบสอง ทุกข้อเกี่ยวข้องกับภาษีของคนไทย และความมั่นคงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อย่าปล่อยให้ความจริงถูกบิดเบือน ติดตาม at AlertTH เพื่อรู้ทุกเรื่องที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ กดติดตามไว้ก่อนจะสาย